แจ้งข่าวเช้าวันจันทร์ที่ 22 มกราคม 67 ครับ มาดูความคืบหน้าของเงินช่วยเหลือชาวนา ไร่ละ 1,000 บาท ก็มีการโอนเงินต่อเนื่อง ตามสถานะที่ปรากฏในเว็บไซต์ของธกส.ครับ รวมถึงข่าวสารข่าวดีการจ่ายเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุ ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ก็จะมีการจ่ายเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุเดือนละ 100 บาท เป็นเวลา 9 เดือนด้วยกัน ตั้งแต่เดือนมกราคม 67 เดือนนี้นะครับจนถึงเดือนกันยายน 67 ครับ โดยจะมีการจ่ายครั้งแรก 300 บาท ในเดือนมีนาคม 67 นี้ครับผมประมาณวันที่ 6 มีนาคมครับ ส่วนข่าวสารเกี่ยวกับพยากรณ์อากาศช่วงนี้ก็มีการแจ้งเตือนอากาศหนาวระลอกใหม่ ช่วงวันนี้นะครับถึงวันที่ 26 มกราคม 67 ก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ พื้นที่ของท่านอากาศเป็นอย่างไรบ้างก็แจ้งข่าวกันได้ที่ใต้คลิปครับผม ส่วนข่าวสารเกี่ยวกับเงินดิจิตอลวอลเล็ตนะครับ 10,000 บาทก็ยังมีโอกาสเป็นไปได้อยู่ แต่ว่าต้องรอความเห็นจากปปช.อีกครั้ง และจะดำเนินการหรือไม่อย่างไรก็ต้องติดตามข่าวสารกันนะครับรายละเอียดติดตามรับชมได้พร้อมกันเลยครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมใหม่สงกรานต์เมนิชแนลครับแจ้งข่าวสารเช้าวันจันทร์ที่ 22 มกราคม 67 ครับผมเริ่มต้นข่าวสารข่าวแรกกันก่อนเลยครับเกี่ยวกับความคืบหน้าของการจ่ายเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาท ก็มีการโอนต่อเนื่องนะครับท่านผู้ชมที่เป็นเกษตรกรผู้ปลูกข้าวสามารถติดตามสถานะการจ่ายเงินช่วยเหลือชาวนาจะมีการจ่ายเพียงครั้งเดียวต่อปีตามแปลงนะครับเช่นแปลงนี้ถ้ามีจำนวน1ไร่ก็จะได้อยู่ที่ 1,000 บาทนะครับผมโดยสามารถตรวจสอบได้สถานะนะครับที่เว็บไซต์ของธกส.มีวิธีการตรวจสอบนะครับแนะนำผมแปะไว้ที่เว็บไซต์ Maisongkran .com ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ผมสร้างขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับท่านผู้ชมที่ต้องการดูคำแนะนำเบื้องต้นไปดูกันได้นะครับผมแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปครับผมโดยเบื้องต้นนะครับถ้าท่านใด ยังไม่ได้รับเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาทรายละไม่เกิน 20 ไร่หรือว่าไม่เกิน 20,000 บาทต่อครัวเรือนอาจจะมีสาเหตุดังต่อไปนี้นะครับกรณีที่ส่งข้อมูลให้กับธกส.แล้วแต่เงินไม่เข้าบัญชีแสดงว่าบัญชีธนาคารธกส.มีปัญหานะครับอาจจะไม่มีบัญชีออมทรัพย์ของธกส.อันนี้ติดต่อเปิดบัญชีออมทรัพย์ได้ครับหรือชื่อบัญชีเงินฝากไม่ตรงกับชื่อที่ขึ้นทะเบียนกับเกษตรกรไว้นะครับอันนี้ก็ติดต่อธกส.เพื่อแก้ไขเปลี่ยนแปลงชื่อบัญชีให้ถูกต้องนะครับ แต่ถ้าเป็นบัญชีปิดบัญชีถูกอายัดบัญชีไม่มีความเคลื่อนไหวอันนี้ก็ติดต่อธกส.เพื่อดำเนินการให้บัญชีมีความเคลื่อนไหวต่อไป หากบัญชีเงินฝากของผู้มีอำนาจถอนเงินมากกว่า1คนเป็นบัญชีร่วมอันนี้ก็ต้องเปิดบัญชีเงินฝากใหม่ที่เป็นบัญชีส่วนตัวถอนได้คนเดียวนะครับก็คือเป็นบัญชีออมทรัพย์ทั่วไปนั่นเอง แต่ถ้าหากเป็นสาเหตุอื่นนะครับอาจจะข้อมูลยังไม่ถูกส่งไปยังธกส.อันนี้จะเป็นส่วนของเกษตรตำบลเกษตรอำเภอที่ยังคงมีการตรวจสอบข้อมูลแล้วยังไม่ได้ส่งข้อมูลให้กับธกส.หรือว่ากำลังรอการส่งข้อมูลอยู่นั่นเองอาจจะมีปัญหาจากที่ดินไม่มีเอกสารสิทธิ์เป็นพบท5เป็นต้นครับหรือว่ากำลังรอการตรวจสอบวัดแปลง บางทีก็มีการปลูกข้าวมากกว่า1รอบในแปลงเดิมหรือรอการนะครับตรวจสอบผลการวาดแปลงหรือว่ารอส่งข้อมูลให้กับธกส.ในรอบต่อไปอันนี้ก็รอกันก่อนนะครับเบื้องต้นตรวจสอบที่เว็บไซต์ของธกส.ถ้าไม่มีก็ลองตรวจสอบที่สมุดเล่มเขียวหรือถ้ามีปัญหาจริงๆก็นำสมุดเล่มเขียวติดต่อเกษตรตำบลหรือว่าเกษตรอำเภอเพื่อเช็คข้อมูลอีกครั้งนะครับผม ข่าวต่อไปก็เป็นข่าวดีในการจ่ายเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุสำหรับผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เท่านั้นต้องเป็นผู้สูงอายุที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแล้วได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เท่านั้นครับจะมีการจ่ายเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุเดือนละ100บาทเป็นเวลา9เดือนด้วยกันรวมรับอยู่ที่900บาทครับโดยจะมีการจ่ายเงินครั้งแรก3เดือนแรกครับในเดือนมีนาคม67นี้ประมาณวันที่6มีนาคม67รับอยู่ที่300บาทนะครับแล้วก็จะจ่ายอีก300บาทอีก3เดือนถัดไปแล้วก็300บาท3เดือนถัดไปรวมรับสูงสุดที่900บาทเดี๋ยวถ้าหากจ่ายวันไหนเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะมาแจ้งรายละเอียดให้ทราบอีกทีนะครับท่านใดที่เป็นผู้สูงอายุและได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่และเกิดก่อนวันที่1มกราคม2507จะได้รับสูงสุดคือ900บาทครับแต่ถ้าหากเกิดหลังจากนี้ไปถ้าไม่เกินนะครับถ้าไม่เกิน สิ้นเดือนของกันเดือนกันยายน2507ท่านก็จะได้รับอยู่นะครับแต่ว่าจะลดหลั่นกันไปตามเดือนที่ท่านอายุครบ60ปีนะครับ ส่วนวิธีการจ่ายเงินจะแบ่งจ่ายเป็น3งวดครับงวดละ300บาทรับงวดแรก6มีนาคม67งวด2มิถุนายน67และงวดที่3กันยายน67งวดละ300รวมรับอยู่ที่900บาทครับโดยจะโอนเข้าที่บัญชีธนาคารของผู้สูงอายุโดยตรงซึ่งบัญชีธนาคารของผู้สูงอายุนั้นต้องได้สมัครพร้อมเพย์เลขประชาชน13หลักไว้แล้วเท่านั้นครับท่านใดที่เป็นผู้สูงอายุได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐและมีบัญชีธนาคารที่ยังไม่ได้สมัครพร้อมเพย์เลขประชาชน13หลักก็แนะนำติดต่อธนาคารใกล้บ้านเพื่อดำเนินการสมัครพร้อมเพย์13หลักต่อไปเพื่อรองรับในการโอนเงินในส่วนนี้ครับหรืออาจจะเป็นการรับเงินในส่วนอื่นๆด้วยสำหรับการสมัครพร้อมเพย์13หลักหรือถ้ามีบัญชีธนาคารที่มีแอปธนาคารในมือถือก็สมัครผ่านแอปก็ได้สมัยนี้จะสมัครง่ายขึ้นผ่านแอปนะครับโอเค สำหรับข่าวต่อไปเกี่ยวกับการเตรียมรับลมหนาวระลอกใหม่ครับพยากรณ์อากาศช่วงนี้ท่านผู้ชมจะเตือนอากาศหนาวกันระลอกใหม่ช่วงวันนี้ถึงวันที่ 26 มกราคม 67 นี้ก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยครับรักษาร่างกายให้อบอุ่นนะครับร่างกายจะได้แข็งแรงครับผมซึ่งจะสังเกตได้ว่าอากาศเริ่มเย็นลงหลายพื้นที่ครับรวมถึงที่จังหวัดลำพูนที่ผมอยู่ด้วยอากาศก็เย็นลงตอนเช้ากลางคืนหนาวเลยทีเดียวท่านผู้ชมอากาศหนาวเลยทีเดียวเช็คที่โทรศัพท์ประมาณที่ 14-15 องศาเซลเซียสถือว่าหนาวเลยทีเดียวครับพื้นที่ของท่านอากาศเป็นไงกันบ้างก็แจ้งข่าวกันได้ที่ใต้คลิปครับผมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ มีแจ้งข่าวออกมาว่านะครับความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นเริ่มปกคลุมประเทศจีนและคาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคอีสานของไทยช่วงกลางคืนคืนนี้นะครับ 22 มกราคม 67 และจะปกคลุมถึงวันที่ 26 มกราคม 67 แต่เนื่องจากมวลอากาศเย็นรอบนี้เคลื่อนตัวไปทางทะเลจีนใต้ตอนบนจึงทำให้มีลมใต้ ตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคกลางภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคใต้ตอนบนแถวจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์อาจจะมีเกิดฝนฟ้าคะนองบางแห่งได้ช่วงแรกนะครับ 22 กับ 23 มกราคมนี้ส่วนภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นบ้างครับคลื่นลมแรงขึ้นต้องติดตามและเฝ้าระวังความแปรปรวนของสภาพอากาศในช่วงสัปดาห์นี้นะครับ 22-26 มกราคม 67 เดี๋ยวถ้าหากมีการประกาศแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาเพิ่มเติมผมจะรีบมาแจ้งให้ทราบนะครับผม สำหรับข่าวต่อไปเกี่ยวกับความคืบหน้าของเงินดิจิตอลวอลเล็ตเงินดิจิตอล 10,000 บาทหลายท่านก็ให้การสนใจว่าจะได้อยู่หรือเปล่าสำหรับเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทท่านผู้ชมไม่ต้องกังวลครับช่วงนี้ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆยังรอความคิดเห็นจากปปช.อีกครั้งว่าจะขัดต่อกฎหมายหรือไม่สำหรับการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทเพราะว่าใช้งบประมาณที่ค่อนข้างจะสูงนะครับและหลายฝ่ายหลายหน่วยงานที่ท่านมีความรู้นะครับท่านก็อาจจะมองว่าเศรษฐกิจถ้าแจกเงิน 10,000 บาทเศรษฐกิจอาจจะไม่กระเตื้องขึ้นหรือเปล่าหรือว่าขัดต่อกฎหมายหรือไม่หรือว่าจ่ายไปแล้วอาจจะสูญเปล่าหรือเปล่าอันนี้ก็คือหลายหน่วยงานก็ให้ความเห็นมาหนึ่งในนั้นก็คือปปช.ต้องรอฟังความคิดเห็นนะครับรวมถึง สุดท้ายก็คือต้องรอฟังที่ประชุมคณะกรรมการเงินดิจิตอลวอลเล็ตชุดใหญ่อีกครั้งว่าจะออกมาเป็นทิศทางใดต้องติดตามข่าวสารกันอย่างใกล้ชิดครับเบื้องต้นก็อย่าโหลดแอปอย่าโหลดอะไรมาเพิ่มเติมเพราะว่ายังไม่มีการจ่ายเงินแต่อย่างใดทั้งนี้ก็คือการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทนั้นจะแจกผ่านแอปเป๋าตังซึ่งแอปเป๋าตังก็โหลดไว้ที่มือถือติดตั้งไว้ไม่เสียหายนะครับเพราะว่าแอปเป๋าตังก็มีประโยชน์มากมายลองโหลดมาติดตั้งกันได้นะครับโอเคท่านผู้ชมหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมข่าวสารก็จะรีบมาแจ้งให้ทราบนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Money Channel กันด้วยนะครับผมโอเคครับลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ สู้ๆกับมาทำงานวันนี้วันจันทร์วันแรกของสัปดาห์กันนะครับ ประมาณอีกสักไม่กี่วันเงินเดือนก็จะออกกันแล้วนะครับผม สวัสดีครับ